สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียน วันนี้เราอยู่ใน Season สาม เลี้ยงลูกให้โตและได้เกรดพรีเมียม หัวข้อที่เราจะคุยกันคือ การให้น้ำยังไง ให้ลูกโตไม่หลุดร่วงค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกคน น้ำคือปัจจัยสำคัญที่สุดช่วงเลี้ยงลูกครับ ถ้าให้น้ำไม่พอดี ลูกทุเรียนจะเสี่ยงต่อการร่วง หรือโตไม่สม่ำเสมอได้ง่ายมาก
แล้วชาวสวนมักพลาดตรงไหนบ่อยที่สุดคะครูโจ
ส่วนใหญ่จะพลาดตรงให้น้ำมากไปหรือน้อยไปครับ ถ้าให้น้ำมากเกิน ลูกจะอมน้ำ เนื้อไม่แน่นและเสี่ยงผลแตก ถ้าให้น้ำน้อยเกิน ลูกจะแกร็นร่วงง่ายและคุณภาพตกครับ
ฟังดูแล้วเหมือนการให้น้ำคือศิลปะเลยนะคะ
ใช่ครับ หลักสำคัญคือรักษาความชื้นให้คงที่ ต้องให้น้ำแบบพอดีพอดี ไม่ให้ดินแฉะ แต่ก็ไม่ให้แห้ง โดยใช้วิธีให้น้ำช้าๆ ซึมลึกถึงราก ทำให้ต้นสามารถดูดไปเลี้ยงลูกได้ต่อเนื่องครับ
แล้วมีตัวช่วยอะไรที่ทำให้ลูกทุเรียนแข็งแรงไม่ร่วงง่ายบ้างคะ
หลายสวนเลือกใช้คู่หูมหัศจรรย์ World Plant ไคโตซานสูตรใหม่ครับ เพราะช่วยเสริมความแข็งแรงของผนังเซลล์ ทำให้ลูกทุเรียนทนต่อสภาพแวดล้อม ไม่ร่วงง่าย แถมยังช่วยให้ลูกขยายตัวได้สมบูรณ์ น้ำหนักดี และคุณภาพสม่ำเสมอครับ
ดีจังเลยค่ะ นอกจากคุมเรื่องน้ำแล้ว ยังมีตัวช่วยอินทรีย์ที่ปลอดภัยต่อทั้งคนและสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ นี่แหละคือเคล็ดลับการเลี้ยงลูกให้โตจนถึงเก็บเกี่ยวได้คุณภาพพรีเมียม เพราะถ้าลูกไม่ร่วง ชาวสวนก็ไม่ขาดทุน ผลผลิตก็มีคุณภาพมากขึ้นครับ
สรุปแล้วนะคะ ถ้าอยากให้ลูกโตไม่หลุดร่วง ต้องควบคุมการให้น้ำให้พอดี รักษาความชื้นให้สม่ำเสมอ และเสริมด้วยคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานสูตรใหม่ค่ะ
ถูกต้องครับ ดูแลน้ำและเสริมภูมิคุ้มกัน ลูกทุเรียนก็จะโตแข็งแรง พร้อมเป็นผลผลิตเกรดพรีเมียมแน่นอนครับ
ขอบคุณครูโจมาก ๆ สำหรับเคล็ดลับดี ๆ วันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ ครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ